ครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับกับคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานของบริษัทเวิลด์คลาสอินโนเวชั่นกับผมสหภาพการจนะหิรันพลวันนี้ผมยืนอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีอยู่ที่แห่งหนึ่งที่ผมยืนแล้วเนี่ยผมนึกถึงขนมจีน <laughs> ทำไมต้องนึกถึงขนมจีนเดี๋ยวผมจะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านอาคุณป้า
ค่ะ คุณป้า
แนะนำตัวนิดนึง
อารีจงจิตค่ะ หมู่สามค่ะ เขตบางเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ครับอีกท่านหนึ่ง
นันทวันสุทธิสมบูรณ์สุขนะคะ เป็นผู้แนะนำให้พี่ลีใช้คู่หูไคโตซานโวแพนของเรานะคะ ของ ดับเบิลยู ซี ไอ ค่ะ
ครับครับ
แล้วผลก็เป็นอย่างนี้นะคะ
ครับโอเคเนี่ยที่ผมถืออยู่นี่คือ
ค่ะ
ต้นแมงลักนะครับ
แมงลักหรือผักอีตู่ค่ะ
หอม เออหรือภาคอีสานเรียกว่าผักอีตู
ค่ะ
เออนี่ยืนอยู่เนี่ยมันหอมเหลือเกินผมจึงนึกถึงอู้อยากกินขนมจีน <laughs> มันจะอร่อยมาก
หิวแล้ว ค่ะ
และเอ๊ะทำไมมันงดงามแบบนี้มันเขียวแบบนี้นะผม
ก็เพราะนี่ค่ะ
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะตัวนี้ค่ะ
เพราะตัวนี้
ค่ะ เพราะตัวนี้ค่ะ
<laughs> เออ คู่หูมหัศจรรย์ของเรานี่เอง
ค่ะ
นะแล้วก่อนก่อนที่จะมาใช้คู่หูเนี่ยคุณป้าใช้อะไรยังไงมั่ง
ก็ ก็ใช้ ทั่วไปตามท้องตลาด
ครับ
มีเชื้อรา มีการแมลง
มีเชื้อรามีกันแมลงปุ๋ยทั่วไปก็
มีการแมลง ตามท้องตลาดทั่วไปปุ๋ยทั่วไปค่ะ
อืม แล้วเป็นอย่างนี้ไหมอ่ะ
เออไม่เป็นค่ะไม่เป็น
ครับ
มันจะออกเหลืองๆ แล้วมันเชื้อรามันจะเกิดได้ง่าย
และพื้นที่ปลูกเนี่ยทั้งหมดกี่ไร่ครับป้า
ทั้งหมด ยี่สิบห้า ไร่ค่ะ
ยี่สิบห้าไร่ปลูกอะไรมั่งยี่สิบห้าไร่เนี่ย
เอ่อ ปลูกดั้งเดิมคือปลูกโหระพากะเพรา แล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นมังลักกับผักบุ้ง
ครับ
สลับกัน
อืม
สลับกันเพื่อสลับราก อย่างร่องนี้เคยหว่านมังลักจะต้องเปลี่ยนเป็นผักบุ้ง
อืม
จากร่องผักบุ้งก็ปรับสภาพดินใหม่แล้วก็บางร่องซ้ำได้
อืม ครับ
ค่ะ
สอบถาม พี่หน่อยที่มาแนะนำนะมายังไงถึงมาแนะนำที่นี่คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยครับ
เริ่มแรกเดิมทีเลยนะคะ เรามาหาเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่นี่
ครับ
ท่านก็แนะนำมาให้แปลงนี้นะคะ
อืม
แล้วก็เริ่มต้นจากนาข้าว พอนาข้าวได้ผลดีปุ๊บ ทีนี้มาเลยผักบุ้ง มาเลยค่ะแมงลัก
อืม
ได้ผลทุกอย่าง ทีแรกเรายังไม่คิดเลยนะว่าไปเป็นใบแมงลัก ที่คิดทีแรกเราคิดใบโหระพา
เพราะมันใหญ่
มันใหญ่มากอาจารย์
เออมันใหญ่จริงๆครับ
พอพออย่างนี้ปุ๊บทีนี้เกษตรกรเขาจะรู้แล้วว่าจะต้องสัดส่วนเพิ่มเติมยังไง
อืม
แต่ คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะคะ เกษตรกรจะรู้ดีว่าใส่ยังไง อันนี้เนี่ย หลายรอบแล้วนะคะวนหลายรอบแล้ว
อืม
จนเขาพัฒนาจนมาเป็นอย่างนี้แล้วค่ะอาจารย์
ครับอ๋อเป็นแบบนี้อ่ะทีนี้มาถามป้าอาลีป้าอาลีใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย ใช้สัดส่วนยังไงครับป้า
สัดส่วนสองช้อนต่อสองฝาในค่ะ
สองช้อนคือเนี่ย
สองช้อนคือสอง
ค่ะ
เวอร์แพน
ช้อนนี้นะคะ
สองช้อนนี้ค่ะ
สองช้อนเล็กๆอ่า
ช้อนเล็กๆนะคะ
ค่ะ
เน้นนะคะ ถ้าใครได้ใช้ช้อนเล็ก
อ่า
ๆนะคะ แต่อนุภาคเนี่ยเหมือนที่พี่ลีพูดแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
อ่า
ช้อนเล็กๆที่
สองช้อน
ค่ะ แล้วก็สอง
อ่า
แล้วก็
ฝาที่อยู่ปิดขวดด้านใน
สองฝาข้างใน
สองฝา
สิบซีซีด้านใน
สองฝา
จ้ะ
ด้านในอ๋อต่อน้ำ
ค่ะ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรฉีดยังไงกี่วัน
จ้ะ ฉีดพ่นประมาณเจ็ดถึงสิบวัน
เจ็ดถึงสิบวันก็ฉีดต่อครั้ง
ต่อครั้งต่อครั้งจ้ะ
ป้าฉีดยังไงนั่งเรือหรือเปล่า
ไม่ใช้สะพายหลัง
อ๋อใช้สะพายหลังฉีดเลย
จ้ะ
กี่ครั้งครับ
สามครั้ง
สามครั้ง
รอบหนึ่งรอบละสาม
สามครั้งต่อหนึ่งเดือน
ต่อหนึ่งเดือน
อายุผักเนี่ยหนึ่งเดือนแล้วเราฉีดสามครั้ง
อืม อ๋อหลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยมันเห็นความแตกต่างยังไงเอา
แตกต่างกันมากเลยค่ะจากเคยเหลืองๆ
ชัดๆเลย ครับ อ่า
น้ำหนัก น้ำหนักจะน้อยกว่านี้
ครับ
แล้วเรามาใช้ตัวนี้ผักจะเขียวขึ้นใบใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้วน้ำหนักเพิ่มขึ้นค่ะ
เพิ่มขึ้นแบบไหนป้า
เพิ่มขึ้นจากการจับนะจากการจับ
อ่า
มันจะหน่วงมือมันจะใบมันจะใหญ่จากการจับเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเออว่ามันหน่วงมือมันน้ำหนักมันจะดี
ครับ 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 หน่วงมือแล้วไปชั่งล่ะไปชั่งแล้ว
ไปชั่งต่อกรัมเนี่ยจะได้ครึ่งโล
ต่อกรรม
จากเดิมเลยอ่ะ
อ่า
จากเดิมเลยที่เคยกำหนึ่งเนี่ย เราได้เท่าไหร่
กำหนึ่ง
ปัจจุบันใช้คู่หูได้ครึ่งกิโลใช่ไหมฮะกำหนึ่งก่อนใช้คู่หูเนี่ยกำหนึ่งอ่ะได้กี่ขีด
อืม กำหนึ่งก็จะประมาณสามขีดครึ่ง
หลังจากใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเราเนี่ย พวกยาลาพวกที่เคยใช้ต่างๆเนี่ย ได้ลดไหม
ลดค่ะลด
ลด
ยาเชื้อราลดค่ะแล้วยาจับใบ สารจับใบ ไม่ต้องใส่เลยค่ะเพราะว่า
ไม่ต้องใส่
ตัวนี้ มีมีจับใบพร้อมอยู่ในขวดเดียวกันค่ะ
อืม ครับ
แล้วแมลงลดลงไหม
แมลงลดลง
แมลงลดลง
อ่า
ก็ใช้ของเราอย่างเดียวนี่แหละ
ค่ะค่ะ
เอาล่ะ ป้าใช้แบบนี้แล้วใช้ดีแล้วเนี่ยอยากจะให้คุณป้าฝาก ให้เกษตรกรที่อยากจะใช้คู่หูมหัศจรรย์ที่ยังไม่มั่นใจนะคุณป้าฝากนิดนึง
ค่ะ ขอแนะนำเพื่อนๆนะคะชาวเกษตรกรทุกท่านนะคะ ลองมาใช้ดูค่ะได้ผลจริงๆนะคะเพราะว่าที่นี่ใช้อยู่ค่ะได้ผลจริงๆค่ะใช้กับข้าวผักบุ้งและแมงลักค่ะและอีกอย่างหนึ่งค่ะกำลังฮิตค่ะ กระท่อมค่ะได้ผลดีมากเลยค่ะ
<laughs> ครับได้ผลดี
ได้ผลดีมากกระท่อมมาทันใจเลยค่ะ
ครับ อืมอืมอืม
ตอนนี้พี่ๆกำลังใช้อยู่ค่ะ
เออ
ครับ
เพิ่มผลผลิตด้วย ใบเขียวด้วยใบใหญ่ด้วยค่ะ
ครับ
แล้วต้นทุนล่ะคะ
ต้นทุนลดลงค่ะ
อืมลดลงมากไหม
เอ่อ ลดลงเยอะไหม
เยอะค่ะเยอะ
เยอะมาก
ครับอืม
จากเพื่อนๆบอกว่า บอกพี่แนะนำหน่อยค่ะเนี่ยหนูมีของดีมาแนะนำค่ะไม่เอาจ้าไม่เอาของฉันมีเป็นเข่งแล้ว ก็เอาของฉันใส่อีกสักชุดหนึ่งจะเป็นไรไปในเข่งนั่นน่ะลองลองดูพี่
แล้วสุดท้าย
อ่ะเอาค่ะเอาเอาลองลองดูเขาบอกเขาบอกลองลองดู
แล้วตอนนี้ใช้กันทั่วหมู่บ้านยัง
ตอนนี้ตอนนี้บอกว่า ว่างไหมอ่ะเอามาให้พี่ชุดหนึ่งเซ่ อ่าโอเคพี่เดี๋ยวจะเอาไปให้
อ่า
โอเคค่ะตอนนี้ใช้สองถึงสามชุดแล้วค่ะ
สองถึงสามชุด
พี่คนที่ว่าเนี่ยค่ะ
ก็ขอขอบคุณคุณป้าอาลีนะครับก็พี่หน่อยด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับวันนี้ที่อนุญาตให้พวกเรามาถ่ายทำณสวนแห่งนี้
ค่ะ
เป็นวิทยาทานสำหรับเกษตรกรทั่วประเทศเลยนะครับเห็นผมสัมภาษณ์คุณป้าอาลีว่ามันดีอย่างโน้นมันดีอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตราบใดที่ท่านยังไม่ได้ใช้ของเรานะครับเพราะถ้าท่านใช้แล้วท่านจะเห็นผลความแตกต่างอย่างชัดเจนเพราะต้นไม้เนี่ยมันมันโกหกไม่ได้เลยมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ อืม
ใช่
นะครับแต่มีเคล็ดลับนิดนึงว่า ท่านต้องใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอถึงจะเห็นผลชัดเจนและเห็นความแตกต่างในช่วงนี้ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศมาช่วยกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์ครับ เวอร์แพน
ว่าแผนหญิงเกษตร
หญิงเกษตร ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ช่วยปลดหนี้เย้
ช่วยปลดหนี้